สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ครูจะนำในการอ่านแบบเรียนเร็วใหม่เล่มที่ 1 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และเป็นกำลังใจให้นักเรียนที่อยากอ่านหนังสือเก่งๆนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ แบบเรียนเล่มนี้จะทำให้เราอ่านหนังสือเก่งขึ้นนะคะ รู้จักวิธีการผัน ขอให้นักเรียนพยายามและตั้งใจในการฝึกฝนอย่างเต็มที่ เราจะเริ่มจากบทที่ 1 ก่อนเลยค่ะ บทที่ 1 ถ้าเรารู้จักกอไก่ถึงฮอนกฮูก หรือรู้จักตัวพยัญชนะแล้ว เราก็จะฝึกอ่านไปทางจากซ้ายไปทางขวามือนะคะ เพื่อที่จะได้จดจำสระ สระในบทนี้มีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะคะ คือ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู จะเป็นสระเสียงสั้น สลับเสียงยาว อะ อา คู่หนึ่งนะคะ อะ อา อะสั้น อายาว อิ อี อิสั้น อียาว อึ อือ อึสั้น อือยาว อุ อู อุสั้น อูยาว ค่ะ สั้นยาว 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 สี่คู่ด้วยกัน เป็นเสียงเดียวกัน แต่ว่าสั้นกับยาว อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู นะคะ ต่อไป เมื่อเราจำสระได้แล้ว อ่านหลาย ๆ ครั้งนะคะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู อ่านบ่อย ๆ หลาย ๆ เที่ยว เมื่อจำสระได้แล้ว เราก็เอาพยัญชนะเข้ามาใส่ พยัญชนะตัวแรกนะคะ ก็คือ ออ่าง ออะอะ ออาอา ออิอิ ออีอี ออึอึ ออืออือ ออุอุ ออูอู กออะกะ กออากา กออิกิ กออีกี กออึกึ กออือกือ กออุกุ กออูกู จออะจะ จออาจา จออิจิ จออีจี จออึจึ จออือจือ จออุจุ จออูจู ดออะดะ ดออาดา ดออิดิ ดออีดี ดออึดึ ดออือดือ ดออุดุ ดออูดู ตออะตะ ตออาตา ตออิติ ตออีตี ตออึตึ ตออือตือ ตออุตุ ตออูตู บออะบะ บออาบา บออิบิ บออีบี บออึบึ บออือบือ บออุบุ บออูบู ปออะปะ ปออาปา ปออิปิ ปออีปี ปออึปึ ปออือปือ ปออุปุ ปออูปู นักเรียนอ่านหลาย ๆ เที่ยว อ่านซ้ำซ้ำซ้ำ ให้เกิดความคล่องในการออกเสียง อ่านให้ชัดเจน แล้วเราก็จะจำสระได้นะคะ เรียงตามลำดับเลย อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู ต้องฝึกหลาย ๆ เที่ยวค่ะ